สภาพรอบๆในบริเวณจุดเกิดเหตุเนี่ยยังมีความเหมาะสมที่จะอยู่ต่อไปไหมแล้วเหตุการณ์แบบนี้มันมีโอกาสจะเกิดขึ้นอีกหรือเปล่าเราจะพูดคุยในมุมมองนะครับของนักวิชาการท่านศาสตราจารย์ดรธเนศวีระศิริครับที่ปรึกษาวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยครับสวัสดีครับอาจารย์ธเนศครับ
สวัสดีครับครับเชิญเลยครับ
ครับ ครับอาจารย์ธเนศครับอย่างที่เขาบอกว่าเราอาจจะไม่ต้องพูดถึงสาเหตุนะเพราะตอนนี้มันยังสรุปกันไม่ได้อย่างแน่ชัดว่าสาเหตุคืออะไรกรมทรัพยากรธรณีกรุงเทพมหานครก็พูดหลักการคร่าวๆว่ามันน่าจะเกิดจากในส่วนที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้แต่ทีนี้เราพูดถึงเรื่องความปลอดภัยก่อนอาจารย์
ครับ
สภาพดินของกรุงเทพมหานครสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย
ครับผม
มันถือว่ามันสามารถเกิดขึ้นได้แบบนี้ไหมถ้าไม่มีสิ่งไปกระตุ้นเพราะว่ามันโอกาสเกิดขึ้นได้ในทุกสถานที่ในที่มีการก่อสร้างอยู่ในละแวกใกล้เคียงด้วยครับอาจารย์ธเนศครับ
ปกติก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเกิดได้ทุกที่นะครับ
ครับ
เราขึ้นอยู่กับว่ามันมีปัจจัย อะไรบ้างที่เข้ามาเกี่ยวข้อง ปัจจัยเรื่องน้ำปัจจัยเรื่องดิน
อืม
ปัจจัยเรื่องอะไรหลายๆอย่างที่กระทำอยู่ตรงนั้น มีผลส่งให้เกิดปัญหาได้
ครับ
นะครับแต่ว่าการจะชี้ชัดว่าเกิดจากสาเหตุอะไรเนี่ยขอให้เป็นผู้ที่เกี่ยวข้องเป็นผู้ที่นำข้อมูลมาวิเคราะห์ จะดีกว่าส่วนในเรื่องของความปลอดภัยที่ที่ผมเข้ามาช่วยเนี่ยเพราะตอนที่รู้ข่าวเนี่ยผมอยู่ต่างจังหวัด
ครับ อ๋อครับ
อยู่ชุมพรด้วยครับเราก็จะมาถึงก็รู้ข่าวตอนเจ็ดโมงสี่สิบห้าได้มั้งประมาณเจ็ดโมงครึ่งเจ็ดโมงสี่สิบห้าปึงมาถึงกรุงเทพเนี่ยก็ประมาณบ่ายสอง
ฮะ อืม
บ่ายสองนี่ก็เข้าไปที่หน้างานก็ไปดูก็สิ่งที่น่าสนใจเป็นพิเศษก็คืออาคารของสถานีตำรวจ
อ๋อสน.สามเสนครับ
เนื่องจากดินเนี่ยนะครับดินเนี่ย ไหล ทำให้เสาเข็มต้นมุมที่เป็นสามเสาเข็มน่าจะเป็นเสาเข็มสามต้นเนี่ยขาดไปต้นนึงเลยอีกสองต้นก็ขาดลอยยังคาตัวเสาเข็มอยู่เลย
อืมฮะ
นะครับ
โอ้
แต่ขาดขาดเลยอะครับเขาคงตรงสภาพอยู่ได้ด้วยการถ่ายน้ำหนักลงไปหาหารากต้นถัดไป
ครับ ฮะ
ซึ่งอาคารหลังนี้ผมขอเข้าไปดู
อืม ครับ
ผมขอเข้าไปเลยผมเดินเข้าไปดูข้างในเลย
ฮะ
มันก็มีสภาพการแตกร้าวที่พื้นในตำแหน่งที่ ที่สันนิษฐานได้เบื้องต้นเลยว่าถ้าดินไหลอย่างเงี้ยมันจะต้องแตกยังไง เพราะแตกตามนั้นนะครับแตกตามนั้นเลยนะครับ
อืม
ส่วนคานกับเสาไม่ได้แตก เราก็บอกเอาละถ้าเรารีบทำการแก้ไขเนี่ยมันยังคงสภาพได้โดยไม่ล้มคว่ำลงมา
ครับ
ที่สำคัญคือปัจจัยตัวสำคัญคืออย่าให้มีน้ำไหลเข้ามาหรือฝนตกลงมา ถ้าอันนี้จะอันตรายมาก
อืม
นะครับเขาก็พยายามหยุดน้ำ วันนี้ก่อนผมออกมาผมเพิ่งออกมาได้สักครึ่งชั่วโมงเนี่ย นะครับ
ครับ
ก็หยุดน้ำได้ สักเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับคิดว่ามีโอกาสแห้ง นะครับทางการประปาก็เร่งทำเต็มที่นะครับ
อ่า
เมื่อเมื่อเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยเนี่ยการดำเนินการแก้ไขของทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาก็จะทำการถมดินหรือเทคอนกรีตอะไรสุดแล้วแต่ตรงนั้นสามารถทำได้อย่างรวดเร็วแน่นอนเพราะปัญหาเรื่องน้ำมันหมดไป
อืม
แล้วสุดท้ายเนี่ยอาคารหลังที่เราเป็นห่วงที่มันจะร่วงลงมาคือของสถานีสามเสนใช่ไหมฮะ
ครับใช่ฮะ
สถานีตำรวจใช่ไหมฮะอ่าตรงนั้นนะฮะก็ก็จะสามารถที่จะทำการแก้ไขหรือจะจะเสริมกำลังอะไรก็สุดแล้วแต่
ใช่ครับ
ผู้ที่เกี่ยวข้องจะว่ากันไปแต่ตอนนี้หน้าที่ของเราก็คือพยายามเอากล้องระดับมาเช็คกล้องลายมามาดูว่ามันมีการขยับเอียงซ้ายเอียงขวาไหมเพราะว่าคนทำงานจะได้มีความปลอดภัย
อืม
นะครับที่สำคัญคืออย่าให้มีเรื่องน้ำเข้ามาเพราะถ้าน้ำไปผสมลงมันจะทำให้ดินไหลได้โดยง่ายเหลวโจ๊กเลยแล้วก็ทำให้อาคารมันพังลงมาได้ส่วนอาคารโรงพยาบาลเนี่ยเนื่องจากวางอยู่บนเสาเข็มยาว เวลาเรายืนทำงานเราควบคุมงานกันอยู่ดูงานการแก้ไขกันอยู่เนี่ยเรายืนอยู่ฝั่งโรงพยาบาล ฝั่งโรงพยาบาลเนี่ยวางอยู่บนเสาเข็มยาวเนี่ยผลกระทบเนี่ยถ้าเทียบกับตรงฝั่งตรงข้ามคือที่เป็นของสถานีตำรวจเนี่ย
ครับ
ฝั่งฝั่งนี้ดูค่อนข้างจะมีความมั่นคงกว่า
อืม
ดูเท่าดูท่าทางจะมีความมั่นคงกว่าอย่างไรก็แล้วแต่เราก็ทำการตรวจเพราะมีห้องใต้ดินซึ่งเป็นเบสเมนต์สำหรับจอดรถผมก็ลงไปดูก็มี รอยแตกร้าวเดิมซึ่งมีอยู่นะครับเป็นเรื่องของ รอยแตกร้าวปกติที่เขามีอยู่ก็ไม่ได้ขยายเพิ่มขึ้นแต่อย่างไรก็แล้วแต่เราก็คงไม่ได้ทิ้งข้อสังเกตตรงนี้ไป ก็คงจะต้องดูต่อไปในวันพรุ่งนี้ซึ่งเรานัดกันประมาณแปดโมงเราก็ต้องเข้าเข้าเข้าไปดูตรงนั้นกันต่อนะครับ ก็โดยคร่าวๆเป็นอย่างนี้ครับนะครับ
ครับ ครับอาจารย์ธเนศนะอย่างที่อาจารย์ประเมินเบื้องต้นเนี่ยนะครับในส่วนของสน.สามเสนเอาทีละส่วนละกันเพราะว่าเป็นจุดที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุแล้วคือคนเห็นแล้วก็รู้สึกว่ามันมันน่าหวาดเสียวเหมือนกันเราได้เห็นตอหม้อของเสาเข็มที่วางกันอยู่เนี่ยแล้วอาจารย์บอกว่าเข็มบางบางบางต้นเนี่ยแตกแม้ว่าคานกับเสาจะไม่แตกแต่ว่ามันมีเข็มที่นั้นขาดหายไป
ครับ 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 ครับ
โอกาสที่จะกลับมาใช้งานอาจารย์บอกว่ามันอยู่ที่เรื่องการจะเสริมความแข็งแรงถ้าณขณะนี้มันยังพอที่จะใช้งานต่อได้ความมั่นใจของคนจะมากน้อยแค่ไหนอาจารย์ทางวิศวกรรม
ถ้าเขา ถ้า ถ้า ถ้าเขาไม่เสียรูปทรงไม่เสียรูปทรงเนี่ยถือว่าเอ่อยังแก้ไขในเท่าที่เคยทำมาดีกว่านะฮะเอาอย่าเอาเป็น
ครับ อ่าฮะฮะ
อาคารนี้เท่าที่เท่าที่เคย
ครับ
ดูเนี่ยเอ่อสามารถที่จะแก้ไขได้ไหมมีอาคารหลายหลังที่ในอดีตเนี่ยเอ่อเรา
อืม
ไปเจอลักษณะแบบนี้แล้วก็แก้ไขได้นะครับแต่อย่างทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอให้อยู่ในบนพื้นฐานของการตกลงกันระหว่างเจ้าของอาคาร
ครับ
นะครับกับทาง คนที่จะรับผิดชอบช่วยเหลือตรงนี้นะครับจะแก้ไขตรงนี้
อืม
นะครับ เราก็ก็ต้องดูกันฮะเพราะตัวตัวอาคารยังไม่ได้เอียงไม่ได้เกิดการขยับแต่ถ้าเกิดเขาจะรื้อทิ้งก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วแต่เขา นะครับแต่ตอนนี้ผมดูในเรื่องว่าในขณะที่ทำการแก้ไขเนี่ยมันมีโอกาสที่มันจะ
ครับ
ล้มลงมาใส่คนที่ทำงานอยู่ไหม เนี่ยนี้สำคัญที่สุดครับแต่ตอนนี้เนี่ยยังไม่ถึงขั้นนั้น
อืม
นะครับ วันนี้นี่มีการขยับตัวอยู่แค่ประมาณสามมิลเอางี้ก่อนนะครับสามมิล
ครับแต่
แล้วผมขณะที่ผมเดินเข้าไปดูเนี่ยมันขยับลงเดิมทีสองมิลขณะที่ผมเดินเข้าไปดูเนี่ยมันลงอีกหนึ่งมิล ซึ่งซึ่งตรงนั้นอาจจะเป็นเพราะว่าเราเราได้จังหวะพอดีมั้งมากกว่าเพราะแค่คนเดินเข้าไปสองสามคนมันไม่ถึงขนาดจะทำให้อาคารมันขยับลง
อืม
นะครับแต่ว่าก็โอเคก็เป็นสามมิลทั้งหมดเบ็ดเสร็จนะครับ
ครับสามมิล
ก็อันนี้อันนี้อันนี้ก็ครับสามมิลก็ถือว่ายังไม่เยอะในช่วงเวลาหนึ่งวัน ยังไม่ถือว่าเยอะ แต่ว่า
ครับคือ
อย่าให้มีน้ำเข้ามาผสมลงนะครับ
ครับอาจารย์มองว่ายังสามารถที่จะเท่าที่ผ่านมาประสบการณ์ ของอาจารย์เนี่ยคือ
ครับ ครับ
เคยมีอาคารที่แบบนี้เราสามารถที่จะเสริมความแข็งแรงเพิ่มเติมเข้าไปแล้วก็สามารถที่จะเข้าไปใช้งานของอาคารนั้นต่อได้ถูกไหมครับอาจารย์แต่มันต้องขึ้นอยู่กับเรื่องของการตกลงระหว่างเจ้าของอาคารกับในส่วนของ
ครับ ครับผม ครับผม แน่นอนครับเพราะบางคนบอก
วิศวกรรมวิศวกรที่จะมาดู
จะ บางคน ครับบางคนบอกว่าอยากจะใช้ก็ใช้ไปเถอะฉันไม่ใช้ทุกอย่างอันนี้ก็ช่วยไม่ได้แต่ผมผมเคยเจอแล้วรูปภาพก็ยังมีอยู่ก็มีลักษณะแบบนี้เหมือนกันที่เขาใช้ใช้ได้อยู่ก็อยู่แล้วแต่ก็ตกลงเริ่มร่วมกันของทั้งสองฝ่ายครับแต่ว่า
เอ่อ อืม
ในมุมมองของผมคือตอนนี้มันไปค้ำยันอะไรก็ไม่ได้เนื่องจากมันห่างมาก
อืม
ดินมันสไลด์ลงมานะครับไอ้ตรงนี้เราเพียงแต่ดูว่าคนไปทำตรงนั้นเนี่ยไอ้ตรงนี้ขยับเมื่อไหร่ปั๊บเนี่ยต้องหยุดการทำงานทันทีเพราะมันอาจจะล้มใส่คนที่ทำงานอยู่
เอ่อ
แค่นั้นนะฮะหน้าที่หน้าที่ที่เราจะต้องดูตรงนี้คือเรื่องนี้สำหรับตอนนี้นะครับ
อืม
ผ่านไปสักระยะหนึ่งที่มีการถมดินมีการเทคอนกรีตขึ้นมาถึงระดับหนึ่งแล้วมีเสถียรภาพมั่นคงอันนั้นก็มาคุยกันในเรื่องของการแก้ไขตัวนี้หรือจะทำอะไรต่อไปก็ว่ากัน นะครับ
ครับ
แต่อย่างนี้ครับผมเล่าให้ฟังต่อเนื่องจากข้างหลังเนี่ยมันมีอาคารพักอาศัย
แต่คณะ ครับครับ
ของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ เอ่อเอ่ออยู่ทางด้านหลังด้วยก็ห่างออกไปประมาณสัก ห้าเมตรจากนับจากหลังของอาคารหลังหลังหลังที่ว่านี้นะครับ
ฮะ
ทุกคนเนี่ยเขาก็ถามว่าเราจะได้รับผลกระทบไหม ผมก็บอกว่า
อืม
มันยังไม่ถึงแต่ยังไงก็แล้วแต่มูฟคนออกก่อนดีกว่านี่คือความปลอดภัย
ฮะ
เอาไปมูฟออกก่อนเขาก็มูฟออกมูฟคนออกหมดครับ
อืม
แล้วก็ดูกันเป็นช็อตๆไปครับเมื่อกี้จะถามอะไรเชิญครับครับ
ครับหมายความว่าคือณขณะนี้ถ้าเกิดว่าอย่างอาคารของสน.สามเสนที่อยู่ตรงบริเวณตรงนั้นเนี่ยตอนนี้คือยังไม่ควรที่จะเข้าใกล้ยังเป็นเขตห่วงห้ามอยู่ถูกไหมครับอาจารย์
ครับ ใช่ครับใช่ครับถูกต้องครับ
ครับจนกว่าจะมีการประเมินอย่างแน่ชัดว่าจะใช้ต่อหรือว่าจะซ่อมแซมในโครงสร้าง
ครับ
เพื่อที่จะให้มีความแข็งแรงมากขึ้นและถึงจะสามารถที่จะเข้าไปใช้ต่อได้นักนี้เป็นเขตในการที่กันกันอยู่
ครับผม ครับอันนั้น ใช่ครับยังไงก็แล้วแต่ในช่วงนี้อยู่ในช่วงของการแก้ไขตรงหลุมที่มันยุบอยู่ พอแก้ไขเสร็จเรียบร้อย
อ่ะทีนี้ ครับ
พอถึงขั้นนั้นเราค่อยมาว่ากันนะครับแต่ตัวนั้นต่อ
ฮะอ่ะมาฝั่งที่โรงพยาบาลที่อาจารย์บอกว่ามันอยู่คานเสาเข็มที่เป็นคานยาวเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้จะมีความปลอดภัยมากกว่า
ฮะ ครับ ครับ
ผลกระทบตอนนี้อย่างอย่างอย่างถ้าเทียบกับในส่วนของสน.สามเสนเนี่ยโรงพยาบาลเนี่ยดูจะปลอดภัยมากกว่าเยอะเลยในภาพรวมอาจารย์มองยังไงครับตอนนี้ในวิศวกรรมศาสตร์
คือ เออ คือคือเท่าที่ดูเนี่ยจากแบบกันเนื่องจากผมไม่มีแบบของฝั่งสถานีตำรวจเลย
ครับ
แต่เนื่องจากสถานีตำรวจเนี่ยน่าจะเป็นอาคารสูงสักสี่ชั้นนั่นไงเนี่ย
ฮะ
เข็มเนี่ยเราพอประมาณได้เราเห็นจากรูปร่างเข็มเนี่ยเสาเข็มเนี่ยเป็นเสาเข็มกลมก็คือน่าจะเป็นเสาเข็มเจาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความลึกของเขาเนี่ยอาจจะลึกน้อยกว่าความยาวของเสาเข็มที่รับตัวอาคารของโรงพยาบาลซึ่งเป็นอาคารสูงเก้าชั้น
อ่า
พอผมออกแบบของอาคารโรงพยาบาลมาดูเนี่ยเสาเข็มลึกห้าสิบสี่เมตร เสาเข็มเนี่ยลึกถึงห้าสิบสี่เสาเข็มในส่วนที่จอดรถลึกถึงห้าสิบสองเมตรเท่าที่ดูนะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วมีกำแพงกันดินอยู่ด้วย
ครับ
ที่เราเรียกว่า diaphragm wall
อืม
diaphragm wall เนี่ยวางอยู่บนเสาเข็มซึ่งเขาลึกอยู่ที่ประมาณยี่สิบสี่เมตร แต่หลุมเนี่ยยุบลงไปประมาณสิบหกเมตรนึกภาพออกไหมฮะ
ครับ
เอ่อที่มันเอ่อยุบลงไปที่เมื่อเช้าได้ยินว่าโอ้ตั้งห้าสิบเมตรไม่ใช่ ยุบไปประมาณสิบหกเมตร
อืม
แต่ว่ากำแพงกันดินเนี่ยมันลึกลงไปคือยี่สิบสี่เมตร
ครับ
เพราะฉะนั้นมันยัง
อืมครับ
พูดง่ายๆก็ กำแพงกันดินก็ยังลงลึกมากกว่า นึกนึกนึกภาพออกนะครับว่าเป็นกำแพงกันดินมันยังลึกมากกว่า
ฮะ ครับ
แล้วที่สำคัญคืออยากจะเรียนว่า ในสมัยอดีตที่เขาทำกำแพงกันดินตรงนี้เพราะเพราะเพราะว่าเขาต้องทำเบสเมนต์คือชั้นใต้ดินที่ไปจอดรถที่เวลาเราไปจอดรถอาคารเนี่ยมันจะต้องวนลงไปใต้ดิน นะครับ
อ๋อครับ
เพราะฉะนั้นในสมัยนั้นเขาขุดดินเนี่ยไอ้ฝั่งถนนเนี่ยดินยังเต็มอยู่เลย
อืม
ฝั่งถนนเนี่ยดินเต็มต่างระดับคือมีความสูงมากกว่าดินที่ขุดอยู่ในบริเวณโรงพยาบาล แล้วก็สร้างเบสเมนต์ขึ้นมาเรียบร้อยปังปั๊บณปัจจุบันก็พูดยังไงเป็นที่จอดรถเรียบร้อย
อืม ฮะ
แต่อยู่ๆฝั่งตรงข้ามที่เป็นเป็นดินเต็มเนี่ยมันเกิดยุบลงไปมันก็กลายเป็นว่ามันก็ไม่มีแรงดันมาที่ผนังแล้วจริงไหมครับเพราะผนังเนี่ยมันเมื่อก่อนมันต้านแรงดันดินไว้
ครับ
ของฝั่งถนนแต่ตอนนี้ถนนตรงนั้นเนี่ยมันไม่มีมันยุบลงมาแล้วเพราะฉะนั้นแรงดันมันหายไป
ฮะ
อ่าเพราะฉะนั้นตรงตัวกำแพงกันดินเราจึงเอ่อไม่ไม่ไม่ค่อยจะห่วงสำหรับตอนนี้เว้นแต่ว่าถ้าดินเนี่ยมันยุบเกินกว่ายี่สิบสี่เมตรที่เป็นกำแพงกันดินเนี่ยอันนี้ค่อยว่ากัน
อืม
ใช่ไหมฮะทีนี้
ครับ
เราก็เลยยืนบัญชาการหรือทำงานอะไรกันอยู่ตรงนั้นมากกว่าที่จะไปยืนอยู่ฝั่งของโรงสถานีเอ่อของสถานีตำรวจ
อื
นะ
ม
ครับอันนี้เราเราเราก็แต่ยังไงก็แล้วแต่พรุ่งนี้ก็จะมีการตรวจอาคารกันในรายละเอียดอีกทีหนึ่งให้เกิดความเชื่อมั่นของโรงพยาบาลเพราะว่าคนไข้จะต้องมาทำเอ่อมามารักษามาขอยาคุณหมอเนี่ยคุณวันนี้คุณหมอ
ใช่
ผู้บริหารโรงพยาบาลก็มานั่งคุยกันกับหลายๆท่านด้วยกัน นะครับก็เป็นเป็นเรื่องที่จะต้องจับจับ
อืม
คิวให้มันถูกต้องว่าใช้ได้หรือไม่ได้อันนี้นะครับอาคาร
ครับงั้นแสดงว่าในฝั่งของโรงพยาบาลครับที่อาจารย์บอกก็คือว่ามันยังยุบสิบหกแต่ว่ากำแพงมันมีอยู่ที่ยี่สิบสี่ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้มันยังห่างอีกเยอะพอสมควร
ครับ อันนี้โดยภาพโดยทั่วไป ยี่สิบสี่ อ่าฮะใช่ครับ ครับและกำแพงเนี่ยกำแพงนี้ก็ยังวางอยู่บนเข็มยาวยาวต่อลงไปนะครับซึ่งปลายเข็มเนี่ยอยู่ที่ห้าสิบสองเมตรนะ
แล้วต้องต้อง ฮะ โอ้ครับครับ
นึกนึกภาพออกไหมครับ มันเป็นลักษณะแบบนี้อ่าอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย
ฮะฮะ คือมันยิ่งแข็งแรงมากขึ้นถูกไหมอาจารย์
ครับครับครับใช่แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าเราประมาทแต่เราเรารู้ว่าเขาแข็งแรงกว่าฝั่งตรงข้ามแน่
อ่า
แข็งแรงกว่าฝั่งของสถานีตำรวจ นะครับเพราะฉะนั้นการที่เรามายืนบัญชาการมาคุยกันมาวางแผนงานกันมาตรวจวัดอะไรก็แล้วแต่เรายืนฝั่งโรงพยาบาลเนี่ยเราจะรู้สึกปลอดภัยกว่า
อืมฮะ
นะครับอันนี้อันนี้คือสองแล้วนะครับอันที่สามคือจะมีตึกแถวที่อยู่บริเวณใกล้ๆเอ่อกับทางฝั่งเดียวกับทางสถานีตำรวจ
สนครับ
เป็นตึกแถวได้ยินใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าตึกแถวต่างๆเหล่านั้นเนี่ยเราก็ไปตรวจดูว่าได้รับผลกระทบอะไรไหมก็ยังไม่ได้พบรอยแตกร้าวอะไรที่ตัวอาคาร แต่เราก็แนะนำว่าไม่ควรพักอาศัยจนกว่าจะมีการซ่อมแซมกลับคืนสภาพ นะครับ
อืม
อะไรก็ตามที่เสี่ยงเนี่ยเราคงไม่อยากให้ประชาชนก็ไปเสี่ยง นะครับ
ครับ
นะฮะ
อาจารย์ครับวันนี้ก็มีเขาบอกมีเสียงสะท้อนจากชุมชนสวนอ้อยคือที่อยู่ตึกแถวในบริเวณจุดที่อาจารย์บอกเมื่อสักครู่เหมือนกันนะครับคือ
ครับ ครับ ครับ
เขาบอกว่าอย่างหนึ่งคือคือคนคนก็รักบ้านนะอาจารย์แต่ว่าณขณะนี้เรายังมองไม่เห็นว่าบ้านของเราเนี่ยมีความเสียหายหรือว่าจะเกิดความเสียหายอะไรแต่คนก็อยากจะกลับบ้านยังลงมานั่งอยู่บริเวณพื้นถนนกันอยู่เลยเพื่อรอที่ว่าเอ๊ะอยากจะกลับบ้านจริงๆจังๆเนี่ยอาจารย์ยังไงดีครับ
ครับ
แนะนำยังไงดีอาจารย์ที่อาจารย์บอกว่าคือมันมันมันจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ยังไม่ควรขึ้นอ่ะเพื่อความปลอดภัยถูกไหมครับอาจารย์
ก็ ใช่ใช่ครับผมผมถึงวันนี้ผมผมบอกว่าต้องกราบขออภัยทุกท่านนะครับไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยเอ่อพวกเราที่ทำงานเนี่ยนะเข้าไปช่วยกันทำงานกันอยู่เนี่ยนะครับแล้วรวมทั้งภาครัฐด้วยที่เข้าไปเนี่ยบอกตามตรงเลยว่าเพื่อความปลอดภัยของท่าน นะครับอยากให้ท่านออกไปก่อน แล้วเดี๋ยวขอให้มั่นใจก่อนนะท่านค่อยกลับเข้ามาดีกว่าเพราะถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันไม่คุ้มกันเลย นะครับแต่ว่ามันอาจจะไม่เกิดแล้วนะครับอย่าไปกังวลนะครับแต่ว่า ตรงนี้ คือจุดที่พอผมเห็นวันตั้งแต่ผมไปถึงบ่ายสองเนี่ยสิ่งแรกที่เรามองเนี่ยบอกได้เลยเรื่องน้ำอย่างเดียวก่อน
ครับ
หยุดน้ำได้เมื่อไหร่
อืม
การแก้ไขง่ายขึ้นเมื่อนั้นแล้วปรากฏว่าทางการประปาทางกทมนี่เขาช่วยกันเต็มที่นะครับต้องบอกตรงๆ
ฮะ
แล้วตอนจบก่อนผมออกมาได้สักครึ่งชั่วโมงตอนนี้ผมออกมาประมาณ เป็นครึ่งชั่วโมงแล้วล่ะแต่ตอนก่อนผมออกมาเนี่ย น้ำหยุดละ
อืม
แต่พรุ่งนี้เดี๋ยวเราไปดูอีกทีหยุดแน่นอนนะแต่หยุดปั๊บเนี่ยรับรองงานแก้ไขเขาเร็วแน่นอน นะครับเพราะเมื่อกี้มีการถมถมทรายถมอะไรกันเยอะเยอะเยอะมากเลยนะครับ
ครับ อาจารย์
ใช้รถหลายคันรถเลยก่อนจะออกมาได้ครับผม
ฮะน้ำที่หยุดนี่คือน้ำที่อยู่ข้างใต้ถูกไหมฮะ
มันเป็นน้ำไม่ฮะมันเป็นน้ำจากท่อระบายท่อประปาท่อประปานะครับแล้วก็ท่อระบายน้ำต่างๆเนี่ยที่ไหลเอ่อมาตามท่อเนี่ยมันมาไหลลงไปข้างล่างเนี่ย
อืม
ดินมันยุบลงไปแล้วมันไหลหยดไม่ไหลไม่ใช่หยดอะไหลไม่หยุด แต่มันก็ไม่ใช่ไหลแบบเต็มท่อไหลมาเนี่ยแต่เรารู้ว่ามันเยอะ
ครับ
เราบอกน้ำอย่างเงี้ยถ้าอย่างเงี้ยยังไงก็แก้ไม่ได้หยุดน้ำไม่ได้ก่อนทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวว่าต้องหยุดน้ำก่อน
ฮะ เออ
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยทางการประปาเนี่ยก็บอกเขาก็ยืนยันเขาหยุดแล้วแต่มันก็ยังไม่หยุดเขาก็กลับไปแก้ใหม่พอแก้ใหม่ปั๊บเนี่ยหลังจากนั้นอีกประมาณเกือบชั่วโมงมั้ง
ครับ อืม
ก็กลับมาดูทีตอนนี้มันก็ ผมมองว่าหยุดแล้วนะครับแต่ว่าต้องดูรอดูพรุ่งนี้อีกทีหนึ่ง นะครับ
ครับ
หรือคืนนี้ นะครับ
ฮะ
ด้วยความเป็นห่วงครับจริงๆด้วยความเป็นห่วงครับกับทุกท่านเลย
อันนี้ ครับ
นะครับ
อันนี้อันนี้คือน้ำน้ำน้ำที่อยู่ข้างใต้แล้วน้ำประปาที่ใช้กันบนดินตามบ้านเรือนอย่างชาวชุมชนสวนอ้อยที่ไปอยู่ตามศูนย์พักพิงที่เขามีการประสานจัดเตรียมเอาไว้เนี่ยน้ำก็ไม่ไหล
ครับครับ
เขาบอกต้องไปขนน้ำซึ่งบางคนขนกันไม่ไหวเพราะไม่มีน้ำใช้จริงๆ
ครับ รู้สึกครับวันวันนี้เนี่ยท่านผู้ท่านผู้ว่าก็มีการประชุมก็บอกว่าให้รีบจัดการตัวนี้อำนวยความสะดวกให้ประชาชนอยู่นะครับถ้าท่านมีความขัดข้องประการใดท่านแจ้งกับทางเขตได้เลยนะครับเพราะวันนี้ท่านผู้อำนวยการเขตท่านนั่งท่านน่าจะนั่งอยู่ด้วยนะถ้าแต่ผมจำไม่ผิดนะครับ
โรงพยาบาล ครับ
ท่านท่านคุยอยู่ด้วยก่อนที่เราจะกลับมาเนี่ยนะครับมีการประชุม
อืม
นะครับ
ครับครับหมายว่าคงต้องช่วยแก้ปัญหาเฉพาะหน้ากันก่อนให้มีน้ำใช้กันก่อนถูกไหมฮะท่านอาจารย์ฮะตอนนี้
ครับผม ใช่ครับใช่ครับ
ครับแล้วฝั่งโรงพยาบาลนี้เขาได้ผลกระทบไหมฮะในในฝั่งในในด้านของโรงพยาบาลตรงนี้
ใช่ครับมันมันเหตุจำเป็นจริงๆ โรงโรงพยาบาลในเรื่องของน้ำยังนะครับเท่าที่เท่าที่ดูผมยังเข้าห้องน้ำได้ตามปกติ
ครับ
แต่ว่าเรื่องของที่จอดรถต่างต่างหากที่ว่ารถยังวิ่งไม่ได้ในบางแอเรียเนื่องจากมันสะเทือนเดี๋ยวมันจะทำให้ดินไหลหนักเข้าไปอีก
อืม
เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้จะต้องตัดสินใจว่าจะต้องให้
โอ้
อีกสองวันคือวันศุกร์เนี้ย
ครับ
ทางโรงพยาบาลจะต้องเปิดให้บริการกับประชาชน เพราะว่ามีหลายท่านจะต้องไปรับยาไปอะไรเงี้ยเราก็เข้าใจ
ใช่
แต่จัดเส้นทางที่จะเดินทางเดินเข้าไปแล้วมันจะต้องมีที่จอดรถที่ผมลงไปดูอ่ะ ผมก็บอกว่าโซนเฉพาะด้านที่ชิดกับตัวหลุมที่ยุบเนี่ยอย่าเพิ่งจอดแต่ตรงบริเวณอื่นจอดได้ คือเราต้องเราต้องไปทีละช็อตอย่างนี้ก่อนนะฮะ
อืมอาจารย์ครับ
อ่าก็ยังครับ
ครับถ้าเป็นอย่างนี้ถ้าเป็นอย่างนี้ในสภาพรวม
เชิญครับ
การซ่อมแซมเขาก็มีการเอาภาพมาเปรียบเทียบว่ามันเคยมีเมืองเมืองหนึ่งที่ฟุกุโอกะที่ญี่ปุ่นก็มีเหตุการณ์ที่หลุมหลุมมันทรุดแบบเนี้ย
ครับ
ในโซเชียลเขามาเขามาแพร่มาแชร์กันเยอะมากเลยว่าของเขาก็ทรุดแบบบ้านแบบเดียวกับบ้านเราเลยเนี่ยแต่เขาซ่อมเสร็จภายในเวลาเจ็ดวันเขาเอาดินทรายเอาซีเมนต์เอาอะไรมาซ่อมอะไรเงี้ยแล้วบ้านเราแบบนี้คือยังไงฮะเพราะว่าเห็นมีคนบอกมีคนบอกว่าคือจริงๆแล้วมันต้องซ่อมอุโมงค์ที่มันที่มันแตกหักออกจากกันก่อนในอุโมงค์รถไฟฟ้าเนี่ยอาจจะใช้เวลาเป็นเป็นปีแล้วถนนเนี่ยจะซ่อมยังไงอาจารย์ฮะมันมันจะมีความเป็นไปได้เหมือนที่ญี่ปุ่นไหมฮะหรือว่าลักษณะมันไม่เหมือนกันเลยในมุมของวิศวกรรมสถานที่ผมไม่มีความรู้ตรงนี้อยากถามอาจารย์เนี่ยครับ
ครับผม อ๋อ ครับผม ผม คือคือคืออยากจะเรียนว่าการแก้ปัญหาไม่ว่าจะปัญหาตัวใดก็ตามมันต้องแก้ที่ต้นเหตุก่อน
ครับ
มันแก้แก้ที่ต้นเหตุจบปั๊บการแก้ปัญหาตัวอื่นมันง่ายแล้ว เพราะงั้นถ้าเราไม่แก้ปัญหาที่ต้นเหตุสมมุติว่าเอ่อมันมีรอยแตกรอยรอยรั่วหรือรอยอะไรก็แล้วแต่แล้วเราไม่ซ่อมก่อน
อ่า
สุดท้ายมันก็คือเหมือนเอาอะไรมาปะปะปะสุดท้ายก็พังเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นความยากง่ายหรือความรวดเร็วเนี่ยจะขึ้นอยู่กับการที่แก้ปัญหาที่ต้นเหตุก่อน แต่การแก้ปัญหาที่ต้นเหตุพอมาพบจุดปั๊บแล้วแก้ถูกจุดปั๊บมันปั๊บเดียวฮะไม่นาน
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้ที่บอกว่า
ครับ
อาจจะต้องเสียเวลานะอาจจะเป็นการพูดเผื่อแต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเรามองว่าผมเชื่อว่าคนที่พูดคุยกันเนี่ยเขาพยายามที่จะเร่งตรงนี้วันนี้ถึงระดมกันเต็มที่เลย นะครับก็อย่าอย่าเพิ่งไปบอกว่าของเราทำช้ากว่าคนอื่นก็ไม่ฝีมือไม่ถึงอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึง
ครับ
อยากจะอยากให้ดูหรือว่าปัญหาเนี่ยมันมันอาจจะคนละปัญหากัน แต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยทุกฝ่ายก็พยายามเร่งกันอยู่ นะครับทุกฝ่ายก็พยายามเร่งกันอยู่นะครับก็ผมยังถ้าถามผมเมื่อกี่วันเสร็จผมก็จะตอบไม่ได้เลย
ครับ ฮะ อ่า
แต่ถามว่าเร็วไหมทุกคนอยากให้เร็วครับ อยากอยากจะให้ให้ให้กำลังใจกันนิดนึงว่านะครับจะเต็มที่นะครับ
ใช่อ่ะ ครับ
ดูจากพรุ่งนี้เนี่ยก็จะรู้ละนะครับว่าจะเร็วหรือไม่เร็ว เพราะอะไรครับเพราะน้ำหยุดไหลไหมน้ำหยุดไหลปั๊บสามารถแก้ปัญหาเรื่องเรื่องถมดินได้ก่อนไหมถมดินได้เสร็จเรียบร้อยปั๊บไอ้เรื่องอุโมงค์จะไปแก้กันถ้าไปที่อุโมงค์นะซึ่งซึ่งหลายท่านก็คงสันนิษฐานตรงกันนะครับแต่ว่ากันไปแล้วไปแก้กันตรงนั้นก็ค่อยไปแก้ในขณะที่ถนนก็ทำไปอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะทำได้เร็วนะครับอันนี้เดี๋ยวเราก็ลองดู
อืม ฮะ อืม อืม
นะครับ
ครับอาจารย์อยากจะฝากบอกอะไรกับพี่น้องประชาชนไหมครับคนทั่วไปโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเอ๊ะบ้านเราก็มีการอย่างที่อาจารย์บอกว่าโอกาสที่จะเกิดเนี่ยมันไม่ได้ทุกถนนที่จะเกิดได้มีการสังเกตต้องสังเกตอะไรไหมครับในจุดที่เราอยู่หรือว่าในเรื่องการดูแลความปลอดภัยของตัวเราเอง
คือจริงๆการสังเกตเนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องของ เอ่อเจ้าหน้าที่ หรือผู้ที่ปฏิบัติงานอยู่ตรงนั้นมันไม่ควรเป็นเรื่องของหน้าที่ของประชาชนแต่ยังไงก็แล้วแต่ก็ช่วยหนูเป็นตาก็ดี อย่างเช่น
ครับ
เมื่อเช้านี้บอกว่าตรงบริเวณที่เกิดเหตุเนี่ยน้ำท่วมขัง เพราะดินตรงนั้นมันเหมือนเป็นหลุม มี
อืม
นายตำรวจท่านหนึ่งเอารูปให้ผมดู ผมก็บอกอ๋อแล้วเกิดบ่อยไหมครับแล้วบอกเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยน้ำมันท่วมขัง ท่านก็เลยโบกมือ กั้นรถเพื่อให้เบี่ยงทางกัน แต่เป็นผลดีไม่งั้นกลายเป็นว่ารถอาจจะล่วงไปหลายคันใช่ไหมครับอันนี้ตรงนี้ประเด็นกลับกลายเป็นแต่ข้อสังเกตเหล่านี้ครับอะไรก็ตามที่เราผิดสังเกตเป็นหลุมอยู่บ่อยๆ เราอาจจะต้องแจ้งให้ทางการทราบ อันนี้ช่วยกันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าจริงรู้อยู่ว่าไม่ใช่หน้าที่ของประชาชน นะครับแต่ว่าแต่ว่ามันก็เป็นหูเป็นตาอะไรที่ท่านเห็นผิดสังเกตนะท่านบอก
อืม
เราก็อาจจะต้อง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  วอร์นิ่งไปทางหน่วยงานภาครัฐได้เหมือนกันนะครับ แต่ผมก็บอกว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของประชาชนนะผมก็พูดอย่างนี้
ครับ
นะครับมันเป็นหน้าที่ของ <laughs> คนที่รับผิดชอบต้องคอยดูนะครับ
ฮะฮะแต่ก็เพื่อ
แต่อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตแหละฮะ
ครับเพื่อความสบายใจของพี่น้องประชาชนนะบางคนพอเห็นแบบนี้แล้วก็เริ่มรู้สึกกลัวเรื่องรู้สึกแบบเอ๊ะความปลอดภัยมันจะมีไหมในเรื่องของการใช้ชีวิตจากโครงสร้างพื้นฐานที่มันควรจะปลอดภัยแล้วมีคนบอกด้วยนะอาจารย์ดีนะช่วงนี้เป็นช่วงที่โรงเรียนปิดเทอมกันแล้วเพราะว่าแถวนั้นเนี่ยโรงเรียนเยอะเลยถูกไหมฮะอาจารย์
ครับ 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 อ๋อใช่ ใช่ครับ
ทั้งเซนคาเบรียลทั้งราชภัฏสวนสุนันทาสวนดุสิตอะไรอยู่แถวนั้นกันเต็มไปหมดเลย
ใช่ เยอะครับเยอะแถวนั้นรถติดเป็นประจำ ตอนนั้นรถติดเป็นประจำครับผมเคยผ่านไปเวลาพูดไปเส้นนั้นผมก็พยายามหลีกเลี่ยงก็มีความรู้สึกว่าโอ้โหรถติด
ใช่ไหมครับอาจารย์
ครับแต่ก็ถือเป็นความโชคดีนะครับที่ยังไม่มีใครเป็นอะไรผมก็ได้แต่บอกว่าผมเมื่อเช้าผมบินข่าวผมอยู่ชุมพรนะ
เออ
จากชุมพรมาถึงออกจากชุมพรพอรู้ข่าวเจ็ดโมงสี่ห้าประมาณจากนั้นบึ่งมาเลย นะครับน้องที่ขับรถมาก็เหยียบเต็มที่เลยมาถึงบ่ายสองอะฮะเพราะฉะนั้นผมบอกผมยังไม่ได้สนใจสาเหตุแต่ผมผมสนใจเรื่องความปลอดภัยของ
อืม อ่ะ ครับ
คนที่ทำงานประชาชนและความปลอดภัยของตัวอาคาร ผมขอดูแค่ตรงนี้ผมบอก
ครับผม
เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็เลยบอกว่าไปช่วยดูกันไปกันดูต่อนะผมผมไปเยอะทุกที่อยู่แล้วครับ ทำพวกนี้มาตั้งแต่สึนามินะครับ
ครับผม
หมูป่าไล่มาเรื่อยครับ พวกนี้เพราะฉะนั้นเราก็จะคุ้นเคยกันหลายๆคนก็ตามกันอยู่นะครับ
ครับผมครับขอบพระคุณอาจารย์มากๆนะครับ
ก็ ผมจะพยายามพยายาม ครับยินดีนะครับที่จะให้อธิบายอะไรแต่ว่ายังไงเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับแล้วก็ฝากพี่น้องประชาชนว่าครับผมขอบคุณมากครับก็ฝากพี่น้องประชาชนว่าอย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 ่าเพิ่งไปตระหนกอะไรตรงนี้นะครับอย่าอย่าพรุ่งนี้จะคุยกับคนที่เขาเกี่ยวข้องพยายามเร่งให้ที่ขาดน้ำขาดอะไรเนี่ยท่านติดต่อกับทางเขตได้เลยนะครับเพราะว่าทางเขตเมื่อกี้ก็น่าจะนั่งประชุมอยู่ด้วย
ครับ ทุกคนเลยฮะรวมทั้งอาจารย์ด้วย
นะครับผมคงมีแค่นี้แหละครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับผมขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับเราพูดคุยกับท่านศาสตราจารย์ดรธเนศวีระศิรินะครับที่ปรึกษาวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยนะครับ